บ
สวัสดีครับ
เหนือสิ่งใดเลยต้องเรียนแจ้งกับทุกท่านก่อนว่าขออนุญาตให้สวมหน้ากากอนามัย
อ่ะไหนๆมาร่วมงาน KAZZ กันครั้งแรกใช่ไหมคะ
ครับผม
นะครับแล้วก็งดการเดินออกจากที่นะครับไม่ขยับที่นะ
อ่ะ แนะนำตัวกันก่อนดีกว่าแต่ละคนเลยอ่ะ
ครับผมพีพีรวิทย์ครับ
ฮะก็คือถ้า
ผมไตเติ้ลธนทรครับ
ตรวจปัสสาวะก็คือ
ผมเสือกฤษณพงศ์ครับ
ท่านไว้นะครับ
ผมคอปเตอร์นันทพงศ์ครับ
เรามีแค่ 29 รางวัลเท่านั้นเองครับวันนี้
ของเรามาจากซีรีส์เรื่อง
นะฮะสำหรับวันนี้นะ
ครับ LA PLUIE The
The
ฮะต้อง
Series
Series
บอกเลยว่า
ครับผม
ตกครั้งนั้น
ต้องฝาก
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ
กับแฮ
ครับ
ครับ
ชแท็กด้วยไม่ว่าคุณจะโพสต์รูปลงคลิปใดๆก็แล้วแต่นะแฮชแท็ก Kazz Award
ต้องถามก่อนเลยว่าวันนี้มาร่วมงาน KAZZ นี่คือมาร่วมงานเฉยๆหรือว่ามีขึ้นเวทีหรืออะไรยังไงไหมเอ่ย
อ๋อวันนี้ก็คือแบบเรามาร่วมยินดีด้วย
2023 ทุกท่านทราบใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผม
ฮะ
ก็ขอบคุณ KAZZ มาก ๆ ก็ที่เชิญพวกเรามาร่วมงานครบรอบวันที่ 17 ปี
อุ้ยอย่าปล่อยให้ไม่เหงาสิครับที่ไปที่ไหนไม่เคยเหงาเลยข้างหลังทราบใช่ไหมฮะ
สำหรับตัวเราเองเนี้ยซีรีส์ของเราเนอะ on ไปแล้ว
แฮชแท็ก
ครับผม
ได้ข่าวว่าขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์แบบโอ้โห
อะไรครับ
เป็นยังไงบ้าง feedback
มากันกี่คนเนี่ย
ก็
ก็
ต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับก็
เขามากี่คน
ครับผม
ทั้งหมด
เสาร์ที่แล้วเป็น EP 3ครับก็ช่วยกันปั่นเทรนด์พวกเราก็ไปร่วมปั่นกันด้วยเหมือนกันจนได้
เขามากี่คนคิดว่า น่าจะเยอะอยู่เนาะแต่เสียงเป็นไง ดังแล้วเหรอนี่คือสุดของงานนี้แล้วเหรอ
เห็นเทรนด์อันดับหนึ่งมาก็ดีใจกันมากๆ
ใช่
จริงๆก็
เจ็บคอ
ครับ
เหนือเกินความ
นะ
เกินความคาด
เหนือ
แฮช
เกินความ
หมาย
แท็กอะไรครับทุกคนส่งพลังมาหน่อย
คาดหมาย
คือเราไม่คิดว่ามันจะติด
ได้แล้ว
top 3 หรือ top 5 อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าอันนี้ก็ได้อันดับหนึ่งมาเลยก็ขอบคุณมาก
ใช่
ๆ ที่คอยติดตามซีรีส์ของพวกเรานะครับ
โอเคขอบคุณมากๆเลยครับเห็นใจนิดหน่อยนะฮะอยู่บนนี้
แล้วก็ขอให้ติดตามต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับผม
ตอน
มองไม่เห็นใคร
ใช่
นั้นเป็นยังไงบ้างพอตอนเห็นขึ้นอันดับหนึ่งปุ๊บ
เลยบรรยากาศเหมือนมีการปิ้งไก่ตลอดเวลา
ดีใจ
ผมนอนอยู่เหมือนกันแล้วผมแบบ
ไม่รู้ที่เขาจะปล่อยสโมกอะไรเนี่ยเอาเป็นว่าทุกคนดู
ฮะ แล้วก็ refresh refresh ใช่
ตกใจ
อันดับแรก
ใช่ปะวะอะไรเงี้ย
ตกใจ
ดีใจมาก
เห็นใช่ไหมฮะโอเค
ทุกคนแบบว่า
ตอนนี้หมอกกำลังเริ่มคลายรู้สึกกำลังจะเริ่มเห็นทุกคนแล้วฮะ
คือทุกคนพยายามกันมากแล้วแบบพอ ได้รับ ผลตอบรับแบบนี้มันแบบ
นะฮะเอาว่างานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะฮะถ้าขาดผู้
ดีใจมาก
ที่ดีใจยิ่งกว่าพวกเราน่าจะเป็นพี่ๆทีมงาน
สนับสนุนใจดีของเรานะต้องบอกว่าผู้สนับสนุนใจดี
ใช
ใช่พี่ๆทีมงานพี่ๆผู้
ของเราเย่อะมากๆจริงๆครับเริ่มต้นด้วยสวยนะ
จัดการร้องไห้กันเลย
มีคนร้องไห้ด้วยใช่ครับ
วันนั้น ใช่ครับ
งั้นแสดงว่า EP ถัดไปก็ต้องไม่ยอมแล้วล่ะต้องสู้ต่อแล้ว
ผู้สนับสนุนใจดีของเราฟูจิรีเวอร์ขอเสียงปรบมือนะ
ต้องสู้ต้องสู้
ลองสู้สู้บอกเลยว่า
ต้องสู้ครับผม
มันจะสนุกขึ้นอีก
ลาซาด้าแอปทุกอย่างแอป
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
ไลท์ท็อปที่ชอบเพิ่มแสงใจให้ชีวิตครับ
ต้องถามเลยว่าพอซีรีส์ on ไปเนี่ยคือทุกคนแบบว่าชมกันมากเลยว่าแบบว่าแสงก็สวยดีทุกอย่างเลยเป็นยังไงบ้างเราก็ไปอ่าน feedback
ดรโรจิวิตามินกันแดดลดรูขุมขนสูตรแพทย์เกาหลีสำหรับผิวบอบบางแพ้ง่ายครับ
จริง ๆพวกเราก็ วันนี้เคยบอกไปก่อนหน้านี้ว่าจริง ๆ พวกผมก็เพิ่งได้เห็นครั้งแรกเหมือนกันในการแบบดู
อินทูอิแบรนด์เครื่องสำอางชั้นนำที่คุณภาพระดับสากล
เหมือนพวกเราได้ดูครั้งแรกพร้อมกับทุกคนเลยเราไม่เคยดูมาก่อนแล้วก็เลยคิดว่า
ใช่
เออมันก็แสงสีสวยจริงๆแหละแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ทีม production คอยแบบ
ชากีน่าสกินแคร์ราชินีสมุนไพรสารลับความงามเหนือกาลเวลาครับ
ทุ่มเทกับซีรีส์เรื่องนี้เหมือนที่เราแบบตั้งใจแสดงออกมา ก็
วิโมนาซูเปอร์เซรั่มเติมความชุ่มชื้นและฟื้นฟูผิว
ทุกอย่างองค์ประกอบมันส่งผลให้แบบออกมาเป็นซีรีส์เรื่องนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามอะไรอย่างนี้ด้วยครับผม
ใช่ครับ
แล้วอย่างพีเนาะ
บริษัทเดียน่าเฮลแอนด์เบเวอเรจโค้กจำกัดพัฒนาศักยภาพของผลงานเพื่อสุขภาพแบบองค์รวม
เห็นแฟนๆแบบว่าไปขุดคลิปเก่าๆกันมาใหญ่เลยที่เราแบบไปร้องเพลงด้วยยังไงบ้าง
ใช่ใช่ก็มีใน TikTok บ้างครับผมที่
บริษัทอาราดาดีไซน์จำกัดรับออกแบบจัดแสดงจัดจำหน่ายไม้ดอกและไม้ประดับครับ
เหมือนเขาก็ไปย้อนดูตอนที่เราไปประกวดร้องเพลงประกวดไอดอลต่างๆประกวดกับเสือเหมือนกัน
อ่า
แบรนด์เสื้อผ้าเด็กลาลู
อะไรเงี้ย <laughs>
น
ก็มีคนชมมาเหมือนกันว่าเออร้องเพลงเพราะก็อยากจะฝากเพลงประกอบซีรีส์ด้วยอยากให้ติดตามรอ
แบรนด์เสื้อผ้าเด็กแฟชั่นนิสต้าคิดครับ
ชื่อเพลงอะไรครับชื่อเพลงอะไร
ติดตามฟัง ชื่อเพลงฟังใจครับผม
คาสนา
ใช่
แต่ง
บา
แล้วก็
โดยพี่บอยสมภพ
พรีเมียมมิลเช
แล้วก็มีเพลงหลับไม่ไหวนะครับผมมีสอง
ค
อ่า
เพลงอ่าใช่
ก็คือร้องทั้งสองคน
เอ
ใช่ครับ
หลอด
เพลงใช่
ใช่
แกที่
ไหมคะ
ใช่ครับผม
ใส่พรีเมียมจากเกาหลีครับ
พี่บอยสมภพเป็นคนแต่งให้
ใช่ครับผม
ๆใช่ครับ
โอ้ตอนนี้ก็เป็นเจ้าพ่อซีรีส์เพลงซีรีส์วายกันนะ
มาชิมาชิชานมพรีเมียมจากไต้หวัน
ใช่ เฮ้ยแต่พี่บอยทำไว้ ดีมากๆครับพวกผม
บริษัทเอซิกรุ๊ปจำกัดมหาชนครับ
ก็ได้มีโอกาสเป็นเหมือน cover พี่บอยอีกทีนึง
พยายามร้องให้ดี
ใช่
คริ
เท่าพี่
ให้ดี
สปี้
บอย
ที่สุดใช่
ครีมโดนัท
ครับ
ซีรีส์ของเราอ่ะ 3 EP ไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างมันจะมีจุอะไรยังไงให้แบบรอติดตามกันอีกบ้างเออ
แป้งนุ่มอร่อยจนหยุดไม่ได้ ข้าวกล่องอาม่าทำ
น่าจะมี
ที่ผ่านมาผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบน้ำจิ้ม
คนดี
น่าจะมีอีกเยอะเลยครับ
ที่จริงมัน
อีกเยอะเลย
ยังมีเรื่องราว
3 EP ที่ผ่านมานี่คือแบบแนะนำตัวละครอย่างเดียวแล้ว
คุณ รัตดาปุราโนบิ๊กบอร์ดนักธุรกิจ
ใช่
EP หลังๆเนี่ยผมว่า
อสังหาริมทรัพย์และสะสมทองคำฮะ
เข้าใกล้ความจริงมากขึ้นละ
ใช่
ไม่ทราบท่านอยู่ตรงไหนฮะ
เจอเลย
อยากทำความรู้จัก
เจอเลย
แบบคู่นี้บ้างคู่นี้บ้างเป็นยังไงบ้างคู่ของเราในเรื่อง
มากเลยฮะท่าน นะฮะและสุดท้ายครับโรงพยาบาลที่โรบีภูมิใจที่ได้
โอ้ยเปิดมา 3 EP ตีกันทุก EP เลยครับผม
มีดีกันไปแป๊บเดียว
ดูแลคุณครับ
มีด้วยเหรอ
ตอนที่ต้องทำงานด้วยกัน
อ่า
และแน่นอนครับขอตบมืออีกครั้งให้กับผู้
ครับผม
น่า
นิด
สนับสนุนใจดีของเราทั้งหมดครับคุณดังๆเลยฮะ
ถึง 90%ก็คือหยุ่มกันตลอด
ใช่ครับ
ก็ต้องรอดูต้องรอดูต้องรอดู
ต้องรอดูต้องรอดู
จะหยุ่มกันไปจนถึง EP ไหนจะหวานเมื่อไหร่
วันนี้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าเราจะประกาศรางวัลถึง
EP ไหนนะ
29 รางวัล
12
เฮ้ยเลยเหรอเรามีแค่12 EP
นะฮะ เราจะไปเริ่มต้นกันเลยนะครับ
ใจเย็นใจเย็น
ประมาณช่วงกลางๆอาจจะมีแบบ
แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นการประกาศรางวัลกันนั้น
อาจจะดี
นิดนึง
เราจะเริ่ม
ขึ้น
อาจจะ
อาจ
ต้นการ
ดี
จะดีขึ้น
โชว์น่า
ได้เห็น
ใช่ครับ
รักนะฮะจาก
แน่ๆได้เห็น
ใช่
น้องๆนางแบบนายแบบนะครับจากแบรนด์เสื้อผ้า
แน่ๆใช่ไหมคะ แล้วคู่นั้นล่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับก็
ลาลูนพวกเราบ้างตบมือครับ
4 จนถึงจนจบของเราจะเป็นยังไงตั้งแต่
อะไรนะครับ
EP 4ไปถึงจนจบคู่เราจะยังไงอีก
โอ้
อ๋อ
โอ้ย
เธอ
เรียกว่าตอนนี้หวานแล้วใช่ไหมครับ คู่เราจะมีแค่หวานอย่างเดียวไม่ได้
เออ
มันต้องมีหลายๆรสเปรี้ยวเผ็ดขมอะไรอย่างนี้
เอ้ยมีขมด้วยเหรอ
ใช่
มีขมขมมากเลยฮะ
คม คมเยอะเลย
ขมแบบขมเลย
ขมยังไงขมยังไง
ในทำหน้าขมในขมหน้าขม
เหมือนเปรี้ยวเลยอะขมเหมือนเปรี้ยวเลย
ไตเติ้ล
แกขม
ขมเหมือน
ใช่
เอา
เปรี้ยวเลย
เกิน
ขมไหมขมเกิน
ก็ใน EP ต่อๆไปก็จะมีปมของตัวละครขึ้นมาเรื่อยๆเพราะทุกตัวละครก็จะมีเส้นเรื่องเป็นของตัวเองอะครับก็จะมีความเป็นมนุษย์อยู่ในเรื่องราวเรื่องนี้ยังไงก็ทุกคนมีเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่จะต้องพบเจอกันเป็นอุปสรรคอยู่แล้วเป็นปกติก็อยากให้ติดตามกันด้วย
ใช่
เราจะมีโอกาสได้มาเจอกับแฟนๆไหมคะพอแบบว่าซีรีส์ feedback ขนาดนี้แล้วอ่ะจะมีโอกาสได้มาเจอกับแฟนๆบ้างไหม
ก็หวังว่า
หวังว่า
น่าจะมีแต่ว่าต้องรอข่าวสารทาง Official เดี๋ยวเขาประกาศอีกทีหนึ่ง
Official อีกทีนึง
ใช่
แต่
ครับ
ครับ
ผมว่าอยากให้มีเหมือนกันเพราะว่าพวกเราเองก็อยากเจอแฟนๆเหมือนกันแฟนๆซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยที่เขาติดตามพวกเราก็ หวังว่าเราก็จะได้ตอบแทนพวก คนดูเหมือนกันครับ
ใช่อยากขอบคุณพวกเราอยากขอบคุณมากๆจริงๆที่เปิดใจให้พวกเรา
ใช่
ใช่ที่ทุกคนทำเพื่อพวกเราเยอะขนาดนี้แล้วเราก็อยากจะตอบแทนอยากจะให้ทุกๆคนได้มาเจอได้มาเจอกันบ่อยๆมากขึ้นครับผมก็จะทำให้เต็มที่
รับความสุข
อ่ะงั้นฝากอ่ะ ถือกันตรงนี้นะคะขอบคุณแฟนๆแล้วก็ฝากให้แฟนๆติดตาม EP ต่อๆไป
ก็
ขอบคุณทุกๆคนมากๆครับที่เปิดใจให้พวกเราแล้วก็สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอด
ใช่ครับ
พวกเราพยายามกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆแล้วก็ รู้สึกดีใจมากที่มันมาได้แบบ
ขนาดนี้
ขนาดนี้ใช่ครับขอบคุณมากๆจริงๆครับ
ครับตอนนี้ก็ออนมา3 EP แล้ว
ครับผม
อีก9 EP ฝากด้วยนะครับทุกคนรับรองว่าสนุกขึ้นเรื่อยๆแน่นอนครับผม
ครับก็ฝากด้วยนะครับลาปุยฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอนะครับผม
ครับผม
on air ทุกวันเสาร์ครับเวลา สี่ทุ่มครึ่ง ทางช่องวัน 31 ครับ
ครับผมแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง iQIYI หรือว่า iq.com นะครับผมเวลา 5 ทุ่มครึ่ง
ใช่ครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
นะครับ